สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับห่างหายกับท่านผู้ชมไปนานมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากภารกิจของผมก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานด้านสาธารณกุศลเอ่ยนะครับในเรื่องของงานก่อสร้างหรือว่าในเรื่องของภารกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยแล้วก็ศาสนพิธีต่างๆของคนจีนนะครับวันนี้ก็ได้กลับมามีโอกาสนะครับได้พบเจอกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของคำว่าฮวงและจุ้ยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมที่เคยติดตามแล้วก็เคยดูรายการฮวงจุ้ยมาก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้มีข้อมูลในเรื่องของคำว่าฮวงและจุ้ยคืออะไรวันนี้เราจะมาย้ำแล้วก็ฟื้นฟูในเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือคำว่าฮวงก่อนเลยนะฮะคำว่าฮวงนะครับแปลว่าลมนะฮะส่วนจุ้ยแปลว่าน้ำคำว่าฮวงและจุ้ยหมายถึงธรรมชาติครับหมายถึงลมและน้ำก่อให้เกิดสรรพชีวิตทั้งปวงครับอ่ะแล้วฮวงจุ้ยมีอิทธิพลมีความสำคัญอย่างไรกับการดำเนินชีวิตของพวกเราใช่ไหมฮะแน่นอนครับฮวงก็คือลมลมหายใจของเรานั่นเองครับและองค์ประกอบในร่างกายของมนุษย์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือน้ำนั่นก็คือเลือดนั่นเองครับคำว่าฮวงและจุ้ยหมายถึงลมหายใจและจิตวิญญาณของธรรมชาติที่เกิดขึ้นและมีอิทธิพลเกิดขึ้นและการใช้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นประกอบอาชีพเอ่ยการดำรงชีวิตเอ่ยนะครับมีผลหมดเลยทีเดียวนะครับฮวงจุ้ยก็เลยมีอิทธิพลค่อนข้างสูงในการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับฮวงจุ้ยที่ถูกต้องมันต้องอยู่กับคำว่าสมดุลครับท่านผู้ชมครับคำว่าสมดุลนั้นคืออะไรใช่ไหมฮะเราสังเกตก่อนลมถ้าหากว่าลมแรงเกินไปนะครับเกิดพายุลมพาแบบมันมรสุมเต็มไปหมดเลยอันเนี้ยเนี่ยลมแรงๆอันเนี้ยเกินไปนะฮะสมดุลขาดเลยทันทีเขาเรียกว่ามีลมเยอะเกินไปก็ไม่เป็นมงคลจุ้ยคือน้ำถ้าหากว่าน้ำมีมากเกินไปเช่นน้ำหลากอุทกภัยเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นมงคลเขาเรียกว่าเสียหายเลยทันทีนะฮะคำว่าสมดุลหมายถึงความพอดีความเหมาะสมนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดพลังงานบวกส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับโอกาสในการประกอบอาชีพก็จะสูงขึ้นอีกนะฮะวิสัยทัศน์ทัศนคติก็มีผลในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกในการดำเนินชีวิตในการทำธุรกิจต่างๆก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับเขาเรียกว่าผลความเป็นมงคลเนี่ยสืบทอดกันมาโดยอัตโนมัติแต่ถ้าหากว่าฮวงไม่มีเลยคืออากาศเสียมากเลยอากาศแบบ มีกลิ่นไม่โอเค อากาศไม่สดชื่นไม่ถ่ายเท อันนี้มีผลกับลมหายใจของเราแล้วนะฮะ ลมหายใจเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าถ้าเราพูดถึงในประเด็นปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมเราจะสังเกตได้ว่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆ ถ้าหากว่ามันไม่เปิดโล่งไม่โปร่งเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยไม่ถ่ายเท ก็คืออากาศนั้นไม่ถ่ายเทไม่โปร่งไม่โล่งเนี่ยตอนนี้เราใช้คำว่ากังวลใจง่ายๆเลยนะฮะว่าเอ๊ะมันจะมีเชื้อโรคไหมนะครับมันอากาศบริสุทธิ์ไหมโอโซนจะมีมากน้อยขนาดไหนอันนี้เราเราคิดค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมฮะณปัจจุบันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าห่วงเหมือนกันเราจะต้องทำให้เกิดสมดุลที่เป็นมงคลครับส่วนในเรื่องของจุ้ยคือน้ำถ้าหากว่าไม่มีน้ำพื้นที่นั้นก็คงจะแห้งแล้งนะครับประดุจดังทะเลทรายเลยจะปลูกอะไรก็ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไม่งอกเงยขึ้นมาเก็บผลผลิตไม่ได้ความเสียหายก็เกิดขึ้นเห็นไหมครับผมจึงจะต้องเกริ่นนำในวาระนี้ในรอบนี้ว่าคำว่าสมดุลของคำว่าฮวงจุ้ยนั้นมีอิทธิพลค่อนข้างมากนะครับเราจะหาจุดที่ลงตัวได้อย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมครับหลายคนนะฮะ เอาคำว่าห่วงและจุ้ยนะครับคือทำให้เกิดลมทำให้เกิดน้ำในสิ่งแวดล้อมหรือว่าในสภาพพื้นที่แต่พลังงานมันมากไปหรือมันน้อยไปเราลองไปสำรวจรอบๆบ้านของเรานะครับว่าฮวงจุ้ยสมบูรณ์ดีแล้วหรือยังมากไปไหมขาดเหลือหรือมากน้อยขนาดไหนก็ลองที่จะไปดูนะครับแล้วก็เอามาปรับปรุงให้เกิดสมดุลที่ดีได้ ฮวงจุ้ยที่ดีนะครับหมายถึงความเหมาะสมนะครับที่เราเอามาใช้ให้ถูกต้องและก็ถูกหลักของมงคลที่เกิดขึ้นสิ่งที่จะมีผลตามมานั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์อย่างพอดีไม่มากไปหรือไม่น้อยไปนะฮะเหมือนภาชนะที่บรรจุสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเหมาะสมและพอดีก็คือไม่หลวมไปนะครับแล้วก็ไม่แน่นหรือไม่อึดอัดไปนั่นเองครับท่านผู้ชมครับคำว่าฮวงจุ้ยยังมีความหมายสอดคล้องในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อด้วยเป็นบางประเด็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมที่ได้รับการส่งมอบการบอกต่อกันมารุ่นต่อรุ่นไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสต่างๆก็แนะนำลงมาว่าอันนี้ควรทำแบบนี้อันนี้ควรทำแบบนี้จะก่อให้เกิดผลมงคลอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในเรื่องของการต้นกำเนิดคำว่าจารีตประเพณีหรือวัฒนธรรมต่างๆทางคนไทยเชื้อสายจีนอาแปะอาม่าอาอึ้มนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ซิงแสหรือว่าผู้อาวุโสก็ให้คำแนะนำมาแน่นอนครับรายการฮวงจุ้ยจะนำมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มากลั่นกรองนะฮะคัดสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนั้นได้เอาไปใช้สอยในการดำเนินชีวิตแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนเพื่อส่งเสริมในเรื่องของความเฮงความรวยความโชคดีนั่นเองครับ รายการฮวงจุ้ยมีความปรารถนาดีที่จะส่งมอบความรู้นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมต่างๆวัฒนธรรมต่างๆเราก็จะสอดแทรกไปในรายการให้กับท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับรายการฮวงจุ้ยกลับมาในครั้งนี้จะมีมิติใหม่ๆนะครับในการนำเสนอมากขึ้นมีความหลากหลายในแง่มุมในเรื่องเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมและก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าณวันนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยอิทธิพลในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการค้าเราเป็นภูมิภาคเอเชียเราจะมีความเชื่อมีวัฒนธรรมที่เป็นเฉพาะกลุ่มนั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะครับศาสนพิธีหรือว่าในเรื่องของเต๋าขงจื้อพุทธมหายานหรือใดๆก็ตามผมจะรวบรวมข้อมูลและความรู้ทั้งหลายเหล่านี้นะครับนำมากลั่นกรองแล้วก็เลือกสรรให้กับท่านผู้ชมได้เอาไปทำให้เกิดความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นนั่นเองครับ หลายๆท่านเคยสอบถามผมมาว่ารายการฮวงจุ้ยจะกลับมาไหมนะครับผมรู้สึกยินดีมากเลยนะครับที่ครั้งนี้ผมได้กลับมาดูแลนะครับพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนครับแบบฉบับความรู้ครั้งนี้นะครับหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ผมจะนำเสนอนะฮะจะมีความพิเศษแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยครับสำหรับวันนี้รายการฮวงจุ้ยนะครับขอแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า พื้นฐานในเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลมนะครับในเรื่องของน้ำทำอย่างไรให้เกิดความสมดุลมากไปก็ไม่ได้ไม่มีเลยก็ไม่ควรนะฮะหาสมดุลให้ได้นะครับบริเวณพื้นที่รอบๆบ้านอันไหนที่มีอะไรที่มากเกินไปนะครับหรือขาดอะไรก็ควรที่จะเอาไป เขาเรียกว่าเสริมเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ให้นะครับสำหรับรายการฮวงจุ้ยก็จะมีช่วงระยะเวลาแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับท่านผู้ชมครับรอบแรกเลยก็คือในเรื่องของแบบฉบับความรู้นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆในเรื่องของฮวงจุ้ยที่จะมาส่งมอบให้กับท่านผู้ชมอีกประเด็นหนึ่งก็คือช่วงท้ายรายการนะครับเราก็จะมีคำถามนะฮะจากทางบ้านหรือว่าให้ผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฝากคำถามนะครับหรือว่า ฝากถามเรื่องราวต่างๆในเรื่องของฮวงจุ้ยอย่างเช่นที่บ้านตรงกับทางสามแพร่งทำอย่างไรนะครับ ทำยังไงให้เกิดความเป็นมงคลลักษณะบ้านหันไปทางทิศนี้ตำแหน่งนี้จะประกอบอาชีพประเภทไหนอย่างไรนะฮะยินดีเลยนะครับคำถามนะครับส่งมาได้นะครับเพจ Facebook ของ TIPCABLE นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามหรือฝากคำถามไว้ได้นะครับกับรายการฮวงจุ้ยนะฮะผมยินดีที่จะให้คำตอบนะครับแล้วถ้ามีโอกาสนะครับผมอาจจะไปดูให้เลยที่บ้านนะฮะอาจจะแบบว่าเป็นเป็นบางเคสนะครับเป็นบางกรณีนะฮะเป็นบางช่วงเวลานะครับเราก็จะออกไปดูฮวงจุ้ยกันนะครับว่าแต่ละบ้านเนี่ยฮวงจุ้ยจะทำยังไงให้เป็นมงคลนะครับฮวงจุ้ยตรงไหนยังด้อยอยู่จะทำยังไงให้มีพลังงานบวกมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในอนาคตข้างหน้านะฮะฝากไว้นะครับฝากคำถามนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องราวใดๆที่เกี่ยวกับความเป็นมงคลของฮวงจุ้ย หรือจะทำอย่างไรให้เป็นมงคลนะครับเราก็สามารถที่จะฝากไว้นะครับที่ TIPCABLE TV ก็ได้นะครับเพจ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าช่องทางต่างๆหรือว่ายกหูโทรศัพท์มาฝากเป็นคำถามไว้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ TIPCABLE ก็จะจดเอาไว้นะครับแล้วก็มาให้ให้คำตอบกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ พบกันในสัปดาห์หน้านะครับพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ